เราเนี่ยเล่นผิดพลาดไปเยอะเลยจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับเข้าทางเขาหมดนะครับเล่นได้น่าผิดหวังมากนะครับจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับโค้ชจีโน่บ่นเลยครับบอกว่าโอ้โหขอนแก่นนี่แต่ถึงอย่างไรเนี่ยเสมอแบบนี้บุรีรัมย์โอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับคุณผู้ชมครับนะฮะ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังฟุตซอลไทยกันหน่อยนะฮะก็พ่ายแพ้กับฝรั่งเศสไปสองประตูต่อห้านะครับก็จอดป้ายเพียงแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับในศึกฟุตซอลโลกนะฮะก็เป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับเราทำฝันไม่สำเร็จที่จะเข้าไปสู่รอบลึกกว่านี้นะครับก็นั่นก็คือรอบแปดทีมแต่ว่าก็จอดป้ายเพียงแค่ตรงนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยแฟนฟุตบอลชาวไทยจับจ้องอย่างมากเลยนะครับนะฮะเพราะว่าอยากให้เรากดฝรั่งเศสให้ยับนะครับเพราะว่าแค้นมากนะครับที่พวกเขาเล่นการละครในรอบที่แล้วกับอิหร่านนะครับซึ่ง แย่งกันแพ้นะครับเพื่อที่จะมาเจอกับเราไม่มีใครอยากจะไปเจอกับบราซิลนั่นเองนะครับซึ่งอิหร่านนี่เพิ่งถูกฟ้าดินลงโทษไปนะครับแฟนก็สะใจกันใหญ่นะครับเพราะว่าตกรอบไปแล้วนะครับแพ้ให้กับโมร็อกโกนะครับหนีดีนักนะฮะบราซิลเนี่ยนะครับไม่ได้เจอสมใจนะครับกลับบ้านไปซะเลยนะครับ เหลือฝรั่งเศสนี่แหละครับเราต้องจัดการด้วยตัวเองนะครับพอดูทรงว่าดูถูกเราไกลๆด้วยนะครับนะฮะว่าเราแบบอ่อนแล้วก็มาตรฐานไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเราเลยแค้นมากที่มองเราแบบนั้นนะฮะแล้วก็โค้ชมิเกลนี่ก็มีประเด็นเพียบนะครับไปโพสต์ด่าบอกว่าเล่นโคตรทุเรศเลยนะครับในโลกโซเชียลนะครับด่าทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับซึ่งฝั่งฝรั่งเศสเองก็จะไม่ยอมด้วยนะครับบอกว่าจะยื่นฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีประเด็นหลากหลายก่อนที่จะดวลกันเกมนี้นะครับ ไปพูดถึงภาพรวมของรูปเกมกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเขามาดีอย่างมากนะครับก็ต้องยอมรับเรื่องตรงนี้นะครับการบีบพื้นที่นะครับกดดันเราได้หมดเลยอีกทั้งเทคนิคความสามารถก็ดีกว่านะครับทำให้ความกดดันเราเองก็เพิ่มขึ้นในเกมนี้นะครับกลายเป็นว่าเราเนี่ยเล่นผิดพลาดไปเยอะเลยจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับเข้าทางเขาหมดนะครับเอาจริงมันก็สูสีแหละนะครับถ้าดูภาพรวมๆนะครับเพียงแค่ว่ามันวัดกันที่ความเฉียบขาดนะครับเราก็มีจังหวะจ่อๆแต่ก็ทำไม่ได้นะครับเขาก็มีเหมือนกันกับทำได้นะครับซึ่งทำให้สถานการณ์มันก็เป็นรองตลอดทั้งเกมครับสำหรับช้างศึกนะฮะสกอร์มันมาขาดตรงที่เราเสียประตูจาก power play นะครับแต่ก็เอาแหละเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเราตามหลังเขาอยู่แล้วก็เหลือเวลาไม่มากเราก็ต้องเล่นเสี่ยงเป็นธรรมดานะครับเราก็ต้องแลกนะครับก็สุดท้ายเราก็แพ้ไปนะครับก็ต้องยอมรับว่าระดับฟุตซอลโลกนี่มันไม่มีอะไรง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมฮะบางสถานการณ์มันก็เข้าทางเราบางสถานการณ์มันก็ไม่เข้าทางเรานะครับอย่างเกมนี้นะฮะ หลังจบเกมนี้ก็เกือบมีเรื่องด้วยนะโค้ชมิเกลกับฝรั่งเศสนะครับผู้ตัดสินก็แจกใบแดงโค้ชมิเกลนะครับก็สั่งลาไปด้วยในตัวเพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าจะวางมือแล้วนะครับโดยผู้ช่วยมิเกลออกมาบอกว่านักเตะฝรั่งเศสเนี่ยพยายามจะมาหาเรื่องโค้ชด้วยซ้ำนะครับไม่รู้มาพูดอะไรใส่ทางโค้ชมิเกลนะครับซึ่งโค้ชมิเกลเองก็จะขอจับมือเฉยๆนะครับแต่ปรากฏว่ามันมันมีอะไรติดค้างคาใจกันอยู่ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยหายไปเลยนะโค้ชมิเกลนะครับนะไม่มาสัมภาษณ์สื่อหลังเกมด้วยนะครับก็คง น่าจะเสียใจหนักเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ทุ่มเทเต็มที่เลยนะครับกับช้างศึกของเราในการที่จะพาเข้าไปเล่นรอบลึกๆให้ได้นะครับแต่ปรากฏว่าจบเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมในทัวร์นาเมนต์นี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยจะส่งท้ายเลิกเป็นโค้ชด้วยนะครับหลังจบสัญญากับเรานะฮะอย่างที่เขาเคยเกริ่นไว้นะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะสำหรับฟุตซอลไทยครับคุณผู้ชมครับก็เอาไว้ไปแก้มือกันใหม่นะครับในอีกสี่ปีข้างหน้าครับกลับมาพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาสิ่งที่เราขาดหายไปนะครับเพื่อที่จะไปสู้กันต่อนะครับแล้วก็หวังกันต่อนะครับในการ ฟันฝ่าไปสู่รอบลึกกว่านี้นะครับกว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็ส่งกำลังใจกันต่อนะครับสำหรับวงการฟุตซอลไทยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะ ไปต่อกันที่เกมไทยลีกกันหน่อยนะครับนะฮะคู่วันศุกร์มี สองคู่นะครับมีสองทีมใหญ่ลงสนามนะครับปรากฏว่าโอ้โหใครได้นั่งดูบ้างนะครับจบแบบเงาเงาง่วงๆนะครับซึมๆไปนะครับทั้งสองสนามเลยนะครับเสมอที่ ศูนย์ ศูนย์ ทั้งคู่เลยนะครับทั้งเมืองทองนะครับก็เสมอกับขอนแก่นนะครับแล้วก็แบงคอกก็เสมอกับราชบุรีแฟนบอลบ่นเลยนะครับดูไปง่วงไปนะครับแล้วก็มาเตะวันศุกร์นะครับคนดูก็น้อยอยู่แล้วนะครับยังจะนัดกันไม่ยิงกันสักประตูอีกด้วยนะครับก็ไปกันใหญ่เลยนะทีนี้นะฮะมาพูดถึงเมืองทองกันนิดนึงนะครับก่อนเกมนี้มองมุมไหนก็ต้องเอาให้ได้นะครับในการจัดการขอนแก่นนะครับแต่ว่าเล่นได้น่าผิดหวังมากนะครับจบที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับโค้ชจีโน่บ่นเลยครับบอกว่าโอ้โหขอนแก่นนี่ มาเล่นแบบเกมรับเต็มตัวเลยนะมาวางแท็กติกแบบนี้เนี่ยไม่ไม่คิดว่าจะเปิดแลกกันเลยนะครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าพอใจแหละนะครับกับภาพรวมตรงนี้นะครับกับผลเสมอที่ออกมานะครับแต่แฟนบอลบอกว่าไม่ต้องไปโทษเขาเลยนะครับโทษตัวเองดีกว่านะครับ ว่าเล่นบอลไร้ไอเดียนะครับแล้วก็สเปซสปะอย่างมากนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มตอนนี้ของเมืองทองนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับแต่ละเกมนะครับจีโน่นี่โอ้โหถ้าจะงานลำบากแล้วนะครับในการทำทีมนะครับแฟนยังบ่นอยู่เลยนะวันนี้นะครับแล้วก็ยิงมาเจ้ากับทีมที่ควรชนะแบบขอนแก่นด้วยโอ้โหนี่ไปกันใหญ่นะคุณผู้ชมฮะก็ต้องรอดูว่าจะอดทนได้นานสักเท่าไหร่นะครับแต่แฟนบอลไม่ค่อยทนแล้วนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะส่วนแบงคอกนะครับก็เสมอแบบน่าแพ้ให้กับราชบุรีด้วยนะครับนะฮะผมได้ดูเต็มๆนะครับคู่นี้นะครับ โอกาสของราชบุรีบานเบอะเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องชมเจ้าไม้ปฏิวัติเลยนะครับโอ้โหช่วยเซฟอุตลุดเลยไม่งั้นเนี่ยแบงคอกนี่คาบ้านแน่นอนนะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ยเสมอแบบนี้บุรีรัมย์โอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับคุณผู้ชมครับนะฮะแฟนบอลนี่คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหบุรีรัมย์มันจะได้แชมป์ง่ายไปไหมเนี่ยนะครับเพราะว่าคู่แข่งสะดุดขาตัวเองตั้งแต่ออกตัวเลยนะครับมันจะจบเร็วไปไหมไทยลีกซีซั่นนี้นะครับดูแบงคอกเล่นแบบนี้เนี่ยหนักเลยนะครับนะฮะดูแล้วดูแล้วงานลำบากแน่นะครับที่จะไปบี้บุรีรัมย์ที่โอ้โหฟอร์มดุจริงๆในชั่วโมงนี้นะครับนะฮะเพิ่งเล่นโชปี้คัพถล่มคู่แข่งมาเจ็ดเม็ดเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์นะครับอ่ะก็รอติดตามกันนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปราชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ